สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะครับผมขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop นั่นเองครับร้านเติมสะดวกรวดเร็วปลอดภัยจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับเจอกันเหมือนเดิมครับวันนี้ผมก็จะมาจัด top 10 ST Meta นะตอนนี้นะครับก็จะเป็น 10 ตัวที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็น 10 ตัวที่ดีที่สุดในเกมแล้วถ้าเกิดแบบไม่ถูกใจใครหรือว่าไม่มีตัวไหนที่คนดูชอบก็ขออภัยด้วยนะครับก็เอาเป็นตามความคิดเห็นของผมแล้วกันประมาณ top 10 ตัวนี้ผมว่าเฟี้ยวที่สุดแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบกแล้วก็โกงมากๆครับใน meta นี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูอันดับ 10 กันเลยนะครับว่าจะเป็นใครนะครับ อันดับ 10 ครับก็จะเป็นลาอูนของกิจเลกาซี่นะครับตัวนี้เลยครับ OVR 109 เม็ดส้ม 114 นะครับแนะนำให้ซื้อเม็ดส้มนะครับเพราะว่าแนวรุกเนี่ยอัพสายฟ้าเม็ดส้มเนี่ยค่อนข้างที่จะโกงเลยนะครับก็ด้วยรูปร่างของลาอูนแล้วก็speed ด้วยครับทำให้ลาอูนเนี่ยวิ่งเป็นม้า แล้วก็วิ่งค่อนข้างที่จะโกงเลยครับราคาก็ไม่แรงเป็นจัดอยู่ในกองหน้าระดับ top ที่วิ่งเป็นม้า แต่ข้อเสียเลยผมว่าจังหวะบางนิดๆหน่อยๆก็อาจจะโดนชนกระเด็นด้วยน้ำหนักที่ 68 นะครับคือตัวแบบบางมากๆนะครับแล้วก็เรื่องของพลังแฝงเนี่ยคือครบเครื่องในแดนหน้าเลย แนะนำให้เล่นหน้าคู่ผมว่าเล่นง่ายสุด เพราะว่าลาอูนเวลากด skill ตอกไข่หรือสับขาเนี่ยวิ่งไวมากๆนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำสำหรับอันดับ 10 ลาอูนกองซาเลสนะตัวนี้คือเล่นโคตรง่าย แล้วก็วิ่งพังหมดนะครับก็คือแนะนำให้สำหรับคนที่เล่นแผนหน้าคู่เท่านั้นนะสำหรับลาอูนนะครับ ส่วนอันดับ 9 ผมก็ยังยกให้เป็นเกเรตเบลนะครับก็เป็นตัวเนี้ยแหละที่แบบผมว่ายังโกงอยู่นะครับก็คือจังหวะเบียดอะไรเนี่ยคือแม่งเบียดโคตรยากเลยสำหรับเกเรตเบลก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เล่นโคตรง่าย แล้วก็เหมาะกับคนที่เล่นหน้าคู่หรือว่าปีกขวาก็ได้นะครับก็เกเรตเบลเนี่ยถามว่ามันเร็วเหมือน patch ที่แล้วไหมจริงๆไม่ได้เร็วครับแต่ถ้าเกิดเราแทงหรือยกบอลให้เกเรตเบลวิ่งทำทางอะไรพวกเนี้ยเกเรตเบลวิ่งไวมาก แล้วก็มีโอกาสที่จะหลุดเดี่ยวค่อนข้างที่จะสูงเพราะว่าตัวมันใหญ่มากครับเบียดกองหลังพวกน้ำมันลูซิโอถ้าเกิดวิ่งตามเกเรตเบลเนี่ยเบียดค่อนข้างที่จะยากครับเพราะว่า speed เกเรตเบลเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับราคาก็อยู่ประมาณ 2,000นี่ครับแล้วก็พลังแฝงก็ครบเครื่องครับเท้าขวาก็คมเท้าซ้ายยิ่งคมเข้าไปใหญ่นะครับตัวนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องเท้าขวาครับเพราะว่ามันคมมาก แล้วก็จังหวะถ้าเกิดเรากด skill รูเล็ตหรือว่ากระดกบอลนะเกเรตเบลแม่งวิ่งโคตรไวเหมือนมันเร่งปฏิกิริยาในการเอา speed ปลายของเกเรตเบลให้แบบไวยิ่งขึ้นนะครับปกติพวกตัวใหญ่เนี่ย speed ต้นเนี่ยจะไม่ค่อยดีครับแต่มันมีไม่กี่ตัวครับก็ผมยกตัวอย่างเป็นเกเรตเบลตัวแรกแล้วกันสำหรับ speed เนี่ยค่อนข้างที่จะดีกว่านักเตะตัวใหญ่หลายๆคนเลยนะครับก็เป็นตัวนี้แหละอันดับ 9 นะตอนนี้เลยนะสำหรับเกเรตเบลใช้แล้วจะถูกใจแน่นอนนะครับสำหรับเกเรตเบลนะครับ ส่วนอันดับ 8 ผมก็ยังยกให้เป็นวิกตอร์คิวคิเลสนะ ตัวนี้ก็คืออารมณ์เหมือนเกเรตเบลครับ แต่ถนัด2เท้า skill move 4ดาว ก็เป็น boost ม่วงนะครับ ก็คือวิ่งเกือบ 200 ครับตัวนี้ก็คล้ายๆเกเรตเบลแนะนำให้ใช้ skill รูเล็ต skill ในร้านค้าครับ ถ้าเรามาใช้ skill รูเล็ตแล้วก็ skill ดกบอลเนี่ยเคียวคิเลสเนี่ยคือวิ่งโคตรไวครับมันเคียวคิเลสเนี่ยค่อนข้างที่จะคล้ายๆกับเบลนิดนึงผมว่าเวลา speed ต้นอาจจะมีชะงักนิดนึงพอ speed ปลายเนี่ยทีเด็ดครึ่งหลังเลยนะครับตัวจริงก็ได้แล้วก็แข็งมากเวลาเปลี่ยนเลนอะไรนะวิ่งเบียดอะไรกระเด็นหมดเลยครับก็ราคาอยู่ประมาณ 2,000 ตัวเนี้ยมันเบียดดีเบียดโกงมากครับเวลาเราเจอกองหลังที่แบบกองหน้าเราแบบตัวเล็กอย่างเงี้ยพอเราเปลี่ยนเป็นเคียวคิเลสเนี่ยเคียวคิเลสแม่งเบียดลูกดื้อเนี่ยโคตรเยอะเลยแล้วก็โกงโคตรๆนะครับสำหรับหน้าเป้าหน้าคู่คือได้หมดเลยนะตัวนี้ก็เล่นง่ายมากๆครับสำหรับเคียวคิเลสก็แนะนำเป็นอันดับ8นะตอนนี้เลยนะครับสำหรับเคียวคิเลส Ultimate นะครับส่วนอันดับ 7 ก็เป็นตัวที่กลับชาติมาเกิดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเคนนี่ดอกกิตตัว TS นะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่เล่นโคตรง่าย และยิงโคตรโกงยิงคมจัดเลยครับ ตัวนี้เหมาะกับคนที่เล่นหน้าคู่นะ แล้วก็พลังงานอะไรเนี่ยคือดีหมด แล้วก็ถนัดสองเท้าด้วย รูปร่างเนี่ยอยู่ในเกม meta อยู่แล้ว คือเป็นตัวที่วิ่งเป็นม้านะครับ แล้วก็เนี่ยอย่างที่ผมบอกพลังแฝงเนี่ยมันค่อนข้างเยี่ยวครบนะครับในเรื่องของการยิง แล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเยี่ย bug ราคาก็ถูกด้วยประมาณ2ผมว่าโคตรถูกเลยตัวนี้คือใครที่เล่นแผนหน้าคู่แล้วมีดาวกิตเป็นตัวจริงหรือเป็นสำรองเนี่ยคือโคตรโกงนะตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่โกงแล้วก็ยิงคม แล้วก็ลูกดื้อพอมีเล็กๆน้อยๆไม่ถึงกับเวอร์นะครับแล้วก็การหาช่องเนี่ยผมว่ากลางๆครับไม่ถึงกับโกงขนาดนั้น แต่เวลากดสับขาหรือว่ากดวิ่งหนีกองหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะดีแล้วก็เล่นง่ายมากๆครับก็แนะนำเป็นเคนนี่ดาวกิตเนี่ยเป็นอันดับ 7 นะตอนนี้เลยนะครับ ส่วนอันดับ 6 ผมก็ยกให้เป็นเอ็มบัปเป้ตัว Ultimate นะก็ถามว่ามันโกงยังไงครับก็ด้วย skill move 5ดาวครับมันทำให้มันโกงนะครับใครที่เล่นเอ็มบัปเป้ผมว่าฝึกเล่นอีลาติโก้นะครับค่อนข้างที่จะเร่ง speed เอ็มบัปเป้ให้วิ่งแซงวิ่งเป็นม้าได้นะครับ ส่วนใครที่เล่นอีลาติโก้ไม่เป็นผมแนะนำให้มันกด Trigger Run แล้วก็ให้เอ็มบัปเป้เดี๋ยววิ่งทำทาง แล้วเราก็เป็นคนส่งลูกโด่งส่งลูกเลียดให้เอ็มบัปเป้วิ่งแซงกองหลังนะครับนี่คือจุดเด่นของเอ็มบัปเป้ก็คือเป็นกองหน้าที่ วิ่งทำทางดีแล้วก็ speed ปลายดีมากๆด้วยที่มีความที่เป็น boost ม่วงนะนี่ครับ boost ม่วงนะมันทำให้ speed ต้น หรือว่าการวิ่งแซงในจังหวะสุดท้ายเนี่ยค่อนข้างที่จะโกงมากๆนะครับก็อารมณ์เหมือนแกเร็ธเบลเวลาแบบแทงบอลให้วิ่งอะไรพวกนี้จะวิ่งค่อนข้างที่จะโกงนะครับแต่ถ้าเกิดกด skill แล้วเราอยากให้มันเอ็มบัปเป้มันวิ่งไวอ่ะเราต้องเล่น skill move 5ดาวเท่านั้นนะครับถ้าไปกดสับขาเนี่ยคือเอ็มบัปเป้โคตรอืดนะครับก็แนะนำให้เป็นอีลาติโก้เนี่ยเอ็มบัปเป้จะเร่ง speed ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับราคาอยู่ประมาณ 3,000 ใครมีอยู่ก็เล่นได้สบายแล้วก็ work rate เนี่ยเป็นสูงต่ำก็คือเหมาะกับคนที่เล่นหน้าคู่หน้าเดี่ยวคือเล่นได้หมดครับแล้วก็เท้าซ้ายเท้าขวาคือยิงได้หมดสำหรับเอ็มบัปเป้ตัวนี้ผมก็ยกให้เป็นอันดับ6นะตอนนี้นะสายเอ็มบัปเป้นะครับ ตัวอันดับ 5 ผมก็ยกให้เป็นเปเล่ตัว 109 ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เล่นง่าย วิ่งเป็นม้า แล้วก็เล่นหน้าคู่เล่นกลางก็ได้ครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเยอะ bug skill move 5ดาว เล่นเล่น skill ไหนก็วิ่งไวสำหรับเปเล่ตัวนี้ราคาอยู่ประมาณ 2,000 ก็คุ้มกว่าเอ็มบัปเป้ด้วยนะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะราคาประหยัด แล้วก็เล่นได้แบบชิวๆพลังอนาคตก็คือการส่งบอลการยิงการเลี้ยงอะไรเนี่ยคือดีหมดเลย แต่ก่อนตัวเปเล่เนี่ยมันตัวละ1,700 1,600เนี่ยแต่นี้ราคาเริ่มเด้งขึ้นมา200 M แล้วเป็นอีกตัวหนึ่งที่ meta แล้วก็โกงโคตรๆนะครับใครที่แบบอยากเล่นหน้าคู่หาแบบไปหาแบบกองหน้าที่วิ่งทำทางดีๆลูกดื้อเยอะๆผมว่าแนะนำเป็นเปเล่คือวิ่งพังหมดนะครับแล้วก็เรื่องของพลังเนี่ยผมว่าเล่นได้ยาวๆ OVR 109 นะครับพลังนี่อนาคตเลยครับฝีเท้า 131 ยิง 128 ส่งบอลก็ดีด้วยนะกองหน้าที่แบบว่าส่งบอลดีๆมีน้อยมากๆนะครับก็มีเปเล่เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ส่งบอลดีมากแล้วก็ลูกดื้อเล่นลูกกาอากาศลูกภาคคือโคตรบักเลยครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะโกงนะครับสำหรับ meta นี้นะครับก็ยกให้เป็นเปเล่เนี่ยอันดับ 5 นะตอนนี้เลยนะครับสำหรับเปเล่ตัว 109 นะครับ ส่วนอันดับ 4 ผมก็ยังยกให้เป็นโยนครับนะผมว่ามันยังมีความโกงอยู่นะครับอาจจะไม่ไวเวอร์แต่ก็ยังไวอยู่อาจจะลูกดื้ออาจจะเบียดไม่เก่งแต่ก็วิ่งเบียดมั่วๆได้นะใครที่เล่นโยนครับ107ก็จะรู้นะว่าตัวนี้มัน bug มากนะครับก็คือวิ่งชอบวิ่งเบียดกองหลังแล้วก็แย่งหม่งกองหลังโคตรเก่งนะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ตัวเล็กแต่แย่งได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นลูกกาอากาศลูกภาคพื้นคือวิ่งเบียดมั่วซั่วครับมันเป็นอีกตัวหนึ่งที่ bug มากๆแล้วก็โคตรโกงนะครับแล้วก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 1,400 ทุกวันนี้เขายังใช้กันอยู่เลยครับ OVR 107สำหรับโยนครับไม่ว่าจะเป็นแชมเปี้ยน100ดาว50ดาวเนี่ยเขาใช้กันแบบบึ้มบั้มหมดนะครับ work rate ก็เป็นแบบสูงต่ำอย่าไปดูเรื่องของพลังอะไรเยอะครับเพราะว่าเล่นในเกมอ่ะมันคนละเรื่องครับโยนครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่ bug แล้วก็คุ้มค่ามากไม่ว่าจะเป็นเล่นหน้าคู่เล่นกลางคือสารพัดประโยชน์นะครับเล่น CM ซ้ายขวาคือเล่นได้หมดอ่ะเป็นตัวจริงตัวสำรองใครที่จะเอามาเป็นตัวสำรองผมว่าก็ดีเอามาเป็นตัวจริงผมว่าก็ดีนะครับแล้วก็ความคมเนี่ยผมว่าคมกริบนะตัวนี้ก็เป็นอารมณ์เหมือนเปเล่ครับแต่แค่ถนัด2เท้าค่อนข้างเยี่ยม meta สำหรับ patch นี้นะครับสำหรับโยนครับนะรอลุ้นร่างใหม่เร็วๆนี้เลยนะครับก็ยกให้เป็นครับเนี่ยอันดับ4นะตอนนี้เลยผมว่าแม่งโกงจัดๆเลยนะครับ ส่วนอันดับ 3 ผมก็ยกให้เป็น R9 นะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่โกงอยู่นะครับราคาเนี่ยมันแพงโคตรเลยสำหรับ R9 ตัวละ 4,000 นะครับแล้วก็พลังแฝงคือแม่งดีที่สุดในเกมแล้วสำหรับกองหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นแก้เกมกระดับล้างหน้ายิงโค้งเลี้ยงเร็วยิงไซก้อยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบมากนะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่จบสกอร์ไว้ใจได้แล้วก็วิ่งเบียดลูกดื้อเนี่ยอารมณ์เหมือนโยนครับเลยคือเบียดกระเด็นหมดนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่กองหน้าที่ครบเครื่องที่สุดในเกมนะครับข้อเสียเลยผมว่า speed ต้นมันไม่ค่อยดีต้องรอลุ้นตัว OVR ใหม่ๆสำหรับ R9 สำหรับ patch นี้ผมว่า R9 speed patch นี้ค่อนข้างยังน้อยไปหน่อยถ้าเป็นตัวใหม่ OVR แบบ111อย่างเงี้ยผมว่าควรวิ่งต่ำๆสัก135ผมว่า R9 กลับมา meta แน่นอนนะครับอีกตัวเนี้ยถ้าใครอยากให้ R9 มันวิ่งไวๆแนะนำให้เล่น Elastico หรือว่า Roulette นะครับก็จะเร่ง speed R9 ให้ทำให้ R9 ตัวเนี้ยมี speed ต้นที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับแนะนำใครที่กดสับขาอยู่ผมให้เปลี่ยน skill ไม่ว่าจะเป็น Elastico หรือว่าจะเป็น Roulette ก็จะเร่ง speed R9 ได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยแพงมากๆผมว่าไม่ค่อยเหมาะกับการซื้อเพราะว่าตัวละ 4,000M เนี่ยถ้าเกิดเราซื้อมาเนี่ยผมว่ามันไม่คุ้มอยู่แล้วครับก็ถ้าไปเฉลี่ยเนี่ยเราก็ซื้อ109ได้2ตัวเลยนะ109 110อะไรอย่างเงี้ยตัวละ 2,000เนี่ยค่อนข้างจะคุ้มกว่าตัวนี้ใครมีอยู่ผมว่าเอามาเป็นตัวจริงตัวสำรองคือได้หมดก็ยังเก่งอยู่นะครับแต่ถ้าซื้อผมว่ายังไม่ค่อยคุ้มนะสำหรับ R9 ตัวละ 4,000 มันไม่ได้โกงจนเวอร์ขนาดราคาขนาดนี้นะครับผมเต็มที่ผมให้แค่ 2,000 ปลายๆถึง 3,000 พอสำหรับ R9 ตัวนี้นะครับก็ยกให้ R9 เนี่ยเป็นอันดับ3นะตอนนี้เลยนะครับ ส่วนอันดับ 2 ผมก็ยกให้เป็นพุทกัตนะหรือว่าปู่พุทกัตนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ AI ค่อนข้างเรียกครบเครื่องดีที่สุด เรียกว่าดีระดับ top 5 เลยเป็นตัวหนึ่งที่ ฉลาดถ้าเกิดเกมเราตันๆเนี่ยพุทกัตเนี่ยก็จะลงมาล้วงบอลค่อนข้างจะเก่งนะครับสมมุติว่าแดนกลางเราเนี่ยกำลังจะหาตัวจ่ายเงี้ยแล้วกองหน้าเนี่ยเราไม่ทำทางอะไรเลย แต่ถ้าเรามีพุทกัตเนี่ยพุทกัตเนี่ยก็จะถอยย่นลงมารับบอลทำให้พื้นที่เนี่ยการเล่นต่อบอลเนี่ยก็จะง่ายขึ้นนะครับ สังเกตตรง AI ที่ผมเล่นผ่านๆมานะพุทกัตนี่ตัวนี้ AI ดีมากนะครับแล้วก็เล่นได้ทุกโหมดใน V A H 2 คือเก่งหมดเลยนะครับเท้าซ้ายเนี่ยผมว่าคมกริบเท้าขวาเนี่ยยิงกดไซด์ก้อยก็เข้านะครับถ้าเกิดไม่ไกลจนเกินไป ผมว่าคมมากๆนะสำหรับพุทกัตนะครับคือไว้ใจได้พลังงาน 45 ถ้า skill move คือ4ดาวนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ต้องมีอะไหล่แลกเปลี่ยนนะครับผมว่าใครแลกมาแบบเหลือๆนะผมว่าคุ้มมากๆเอามาเล่นหน้าคู่หน้าเดี่ยวได้แบบสบายๆนะครับแล้วก็พลังแฝงเนี่ยมันครบเครื่องอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นยิงไกล playmaker ยิงไซก้อยแล้วก็เหนือชั้นนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ ถ้าใครแบบไม่เคยจับนะ ผมว่ามาจับแล้วก็จะรักครับเพราะว่าแม่งโคตรเก่ง AI โคตรดีตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งคือ AI โกงมากเหมาะกับสายต่อบอลมากๆนะครับแล้วก็ลองไปเล่นโหมดเฟ้นหาดูผมว่าเป็นตัวหนึ่งที่ผมใช้อยู่แล้วก็ใช้ประจำด้วยเพราะว่าแม่งเข้ามือมากแล้วก็เก่งโคตรๆนะครับใครที่ไม่ค่อยเข้ามือเนี่ยผมว่าน่าจะไม่ได้ทางละตัวนี้จะเหมาะกับคนที่เล่นแผนหน้าคู่มากกว่าเอามายืนST ฝั่งขวาเนี่ยคือโคตรเทพเลยนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมว่าครบเครื่องที่สุดในเกมละสำหรับพุทกัตนะครับก็ยกให้เป็นอันดับ2นะตอนนี้เลยนะครับ ส่วนอันดับ 1 ผมก็ยกให้เป็นไอคิงคองยูเซบิโอครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ต้องอันดับ1ครับเพราะว่าเขามีกันทุกทีมนะครับในเกมเนี่ยถ้าเราเล่น rank อะไรหรือเนี่ยก็จะเจอยูเซบิโอแทบจะ 90% เลยครับเล่น 10 ตาอาจจะเจอยูเซ9ตาก็ได้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ ทุกทีมต้องมีครับเพราะว่ามันโกงมากนะครับแล้วก็รูปร่างด้วยถนัดสองเท้าด้วยความไวด้วยความคมคือยูเซยิงคมหน้ากรอบคือคมกริบอะครับถ้าเกิดได้แบบเหลี่ยมปั่นโค้งอะไรพวกนี้ผมว่าคมมากๆราคาก็ 2,500 ผมว่าคุ้มกว่าอาณาเยอะนะตัวนี้สำหรับยูเซบิโอนะครับ work rate ก็เป็นแบบสูงกลางแล้วก็ยิงไกลแล้วก็มี playmaker นะครับค่าพลังเนี่ยเราก็ดูกันเองครับเรื่องจุดเด่นของยูเซเลยคือผมว่า 2 เท้า แล้วก็จุดเด่นอย่างที่ 2 คือ speed คือ bug มากๆ วิ่งโคตรไววิ่งเป็นม้านะครับแล้วก็การยิงเนี่ยคือโคตรคมนะครับใครเล่นยูเซก็จะรู้นะเรื่องของ speed แล้วก็ความคมเนี่ยยูเซแม่ง number one เลยนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทุกทีมต้องมีนะใครที่แบบว่าอยากเล่นตัว meta แล้วก็ไต่ rank แบบง่ายๆตัวโกงๆผมก็ขอแนะนำเป็นยูเซเนี่ยอันดับ1นะตอนนี้เลยนะครับก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ 10 อันดับที่ดีที่สุดที่ผมหามาให้แล้วก็ผมคิดว่าน่าจะลงตัวที่สุดละนะตอนนี้นะครับโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเจอกันใหม่ครับ